แปกา9 2ระบาทนะฮะหมดไปแค่600อเท่านั้นเองสวัสดีครับวันนี้นะฮะเราอยู่กับเกมแมวกวักนะฮะหรือ,อชื่อเกมว่าสุพรีมไครเช่นนะฮะนะตัวนี้จะเป็นเกมที่อยู่ในค่ายของ j o k กเกนะครับผมหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือเกมฮกลกซิล ok นะฮะ ของเกมนี้จะเป็นเกมในค่ายสล็อตที่โบนัสค่อนข้างที่จะแตกหนักทีเดียวนะใจค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับอันนี้ผมกดเบ็ดไปตาละเจ็ดสิบห้าบาทนะเพราะว่าเวลาโบนัสออกเนี่ยมันจะได้แตกค่อนข้างเยอะนะฮะของเกมนี้แตกบ่อยแน่นอนนะครับหากเพื่อนๆใครสนใจนะฮะหรือว่าอยากจะเล่นเกมสล็อตนะครับผมแนะนําเลยเกมของตัวเกมแมวกวักตัวนี้นะฮะเราตามหาแมว แมวตัวนี้ให้ได้ครบ3ตัวนะฮะเราก็จะได้เข้าไปที่โบนัสนะครับมาไหมมาไหมมาแล้วครับแมวมาแล้วครับแมวกวักมาแล้วฮะโบนัสเข้าง่ายครับตัวนี้หมุนไปแป๊บเดียวนะฮะหมดไปประมาณ600นะฮะสำหรับยอดเด็ดตาละ75นะครับผมนี่เรามาดูกันนะฮะว่าเราจะได้โบนัสเท่าไหร่ในการฟรีสปินของเรานะครั้งแรกมาแล้วครับ486บาท นะครับไวจริงๆนะฮะหมดไป600้ฮะตอนนี้มาอีก588บาทครับแต่คขายแต่ขายจริงนะฮะไก่ทองตัวนี้ได้เยอะเลยครับได้ไก่ทองเข้ามา1,326า่นะฮะยาวต่อเรื่องะฮะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะหลกซิลมายืนยิ้มอยู่ครับมาอีกสอง4บาทครับ อันนี้บวกไป4,007แล้วเออเอาสิไม่ธรรมดานะเนี่ยนะในค่ายของโจ๊กเกอร์นะครับของเกมนี้นะฮะใครสนใจอยากจะลองเล่นนะฮะลองเข้ามาดูนะบวกไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย6 0 0ไปแล้วฮะยิ่งเบ็ดเยอะยิ่งได้เยอะครับยิ่งเบ็ดเยอะยิ่งได้เยอะครับเพราะว่ามันจะคูณตามยอดเบ็ดของเรานะฮะตามจำนวนเงินของเราที่เรา เบ็ดนะฮะถ้าเบ็ดน้อยก็ได้น้อยนะฮะแล้วก็อย่าบ่นนะฮะเพราะว่าถ้าอยากได้เยอะต้องเบ็ดเยอะๆครับผมมาเจ็ดพันเจ็ดแล้วครับมีแต่ได้กับได้แปดพันเก้าไปแล้วเออเอาสิ แปดพัา9 2น3รบาทนะฮะหมดไปแค่600เท่านั้นเองนะคใครสนใจอยากเล่นอย่างผมนะครับแอดจ็อกเกอร์สล็อตได้เลยครับ